น่ารักอะ
เดี๋ยวเอากล้วยให้กินเอากล้วยให้กินมีกล้วย
โอ้น่ารักอะ
มีกล้วยนะนี่นี่กล้วยนี่กล้วยแล้ว
สุดยอดอะ
มากินกล้วยกันแล้ว
รู้เรื่องอีกอะ <chuckles>
สงสัยนกกระรอกเขามาปล่อยนะนี่มาถึงมาคุ้นคนนะ
เนี่ยหนูว่าเอามาปล่อยนะ
อ่ะเร็ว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 ให้กินกับมือเลย โอ้ย นี่เร็วแล้วเนี่ยเรามากินกล้วยแล้ว นั่นดูดูเห็นไหมเนี่ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
โอ้มาเลยมาเลยอะมาเต็มเลยอะ
นั่นน่ะอยู่กับพื้นสีขาวสีขาว
สุดยอดเลยอะ
เอากินกล้วย
ไอตัวนี้ไม่กลัว
แม่มาชอบติดใจขนมปังไม่กินกล้วยซะแล้ว
เอาเหรอ
อยากกินขนมปังซะแล้วเนี่ย
ไม่รู้ถ้ามีก็เอามาให้
มีเอาเนี่ย
เสียกระรอกหมดนะกินขนมปังอะเนาะพี่ <chuckles>
หมดไปก้อนนึงแล้วแหละขนมเซเว่นด้วยนะ
อ๋อชอบกินขนมปังอะ
ขนมปังเซเว่นด้วยนะไม่ใช่ทำมา
อ้าวไอตัวนั้น ก็อยากกินน่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามามา
อ๋อถ่ายรูปได้เจ๋งเลยอะ
เนี่ยตอนกินเนี่ย มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กลัวกลัว
เขาคิดว่าเราจะทำอะไรเขามั่งไอ้นี่คุ้นคนตัวนี้
เออ อ๋อไอตัวนี้ไม่กลัวเลยอะถ่ายรูปได้เจ๋งเลย
สงสัยเจ้าของเขาจะมาปล่อยมันคุ้นคน
อืม
เขาไม่อยากเลี้ยงเขาเอามาปล่อยเขามี
เขาชอบกินข้าวโพดหรือเปล่าพี่
โอ้แล้วมันกินทุกอย่างแหละมันเห็นอะไรมันหากินของมันเศษขนมมันเลยกินขนมดูสิกินใหญ่กินน้อยเลย
อืมดูดิเออไม่ไปเลยอะ โอ้ได้ถ่ายนานเลยอะอุ๊ยตายๆๆๆอุ๊ยนก
เฮ้ยนก
หมดกัน
หมดกันแล้ว